สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้แพรก็มีเรื่อง ราวดีๆจะมาพูดให้แง่คิด ให้กับคุณนะคะ พูดให้คุณฟังใน channel เทพยุทธ์แห่งจิตวิญญาณนะคะ วันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าเทพยุทธ์แห่งจิตวิญญาณเป็นช่องที่เพิ่งเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ เพราะว่าแพร เดิมเนี่ยแพรตั้งชื่อช่องว่าแพรวาทารอต91 ซึ่งทำเกี่ยวกับ ไพ่ยิปซีนะคะ มาได้น่าจะ3ปีกว่าแล้วนะคะ เพิ่งจะเปลี่ยนแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมีแนวคิดที่จะทำในลักษณะที่มันเป็นเรื่องราว ที่ดีๆมาส่งต่อให้กับคุณฟังนะคะ จะไม่ได้เน้นในเรื่องของการเปิดไพ่นะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็จะมากันในหัวข้อพิเศษ ซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ แต่จะเป็นแง่คิดสอนธรรมที่พูดให้คุณฟังนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ฉุดรั้งให้คุณเข้าใจอะไรได้มากยิ่งขึ้น ไม่มากก็น้อยนะคะ ร่วมสร้างบุญไปพร้อมกันสำหรับใครที่กดติดตามนะคะ คุณคือส่วนหนึ่งที่ได้สร้างบุญกับแพร โอเคนะคะ วันนี้หัวข้อก็คือการที่มนุษย์เราเนี่ยหลงว่าความทุกข์ ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง มันคือความสุข หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือความสุขที่คุณเข้าใจอยู่นะคะ ที่จริงแล้วอาจจะเป็นความทุกข์ ที่คุณหลงผิดว่ามันคือความสุขนะ เหมือนนัยยะอีกลักษณะหนึ่งก็คือ การที่ตัวเรายังไม่รู้เลยว่า ความสุขตรงส่วนนี้ที่เราได้รับ เรามีความสุขกับมันเนี่ย แท้ที่จริงแล้วมันคือความทุกข์ บางคนนะ ใช้คำว่าบางคนบางสถานการณ์ ก็ยังไม่ทราบเลยว่าสิ่งที่ทำอยู่อ่ะ มันคือทุกข์นะ มันไม่ใช่ความสุขนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ กรณีแรกนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ย เต็มใจที่จะทุกข์ เต็มใจที่จะลำบาก จะไม่สบายใจ จะปวดหัวคิดมาก เกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของตนเองนะคะ คือทุกข์เพื่อคนอื่นนะคะ แล้วก็ยอมที่จะ ทำร้ายตัวเองทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย เพื่อที่ให้คนอีกคนหนึ่งหรือคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขามีความสุข แล้วเรา ก็มีความสุขไปกับเขา ทั้งๆที่มันเป็นการทำร้ายตัวเราเองนะ หรือเป็นการทำร้ายเป็นความทุกข์ที่คุณเต็มใจก็แล้วแต่ นะคะ เพื่อสร้างความสุขให้กับเขานะคะ คุณก็มองว่านั่นมันคือความสุข ซึ่งในข้อแรกนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้สำหรับการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ เป็นความรักความปรารถนาดี เป็นการที่เราเต็มใจจะมีความทุกข์ เพื่อให้คนที่คุณรักมีความสุขนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์หรือความต้องการ จากใจของเราจริงๆ จากตัวของเราจริงๆ แต่เป็นการให้ผู้อื่นนะคะ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะความรักระหว่างคนในครอบครัวนะคะพ่อแม่เสียสละให้ลูกนะคะยอมลำบากกายลำบากใจยอมทุกข์ทนนะคะเพื่อที่ทำให้ตัวเองเนี่ย ไม่สบายใจหรือมีความทุกข์ทางร่างกายจิตใจเพื่อให้ ความสุขนั้นนะคะแก่คนที่คุณรักแก่คนที่เป็นบุตรของคุณนะคะเรียกได้ว่าเป็นการที่ยอมที่จะทุกข์เพื่อที่ ให้คนอื่นมีความสุขแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็สุขไปด้วยเหมือน ความสุขที่สะท้อนกลับนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์เลี่ยงไม่ได้และทุกวันนี้ก็เกิดขึ้นในยะที่ เป็นได้หลายกรณีนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือความรักระหว่างคนรัก สามีภรรยาหรือว่าคนที่เป็นแฟนกันนะคะการที่เราเนี่ยยอมเสียสละยอมทุกข์กายทุกข์ใจนะไม่สบายใจคิดมาก นะคะซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณเรียกว่าคนรัก ยอม ในลักษณะนี้เพื่อที่จะให้เขามีความสุขเขาไม่ทุกข์แต่สิ่งนี้ที่เป็นความทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะคะยอมแม้กระทั่งการสูญเสียการเป็นตัวของตัวเองหรือแม้กระทั่งการที่จะต้องทำอะไรให้ในชนิดที่ คุณเองรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่สบายใจเรียกว่าเป็นความทุกข์ความทุกข์ที่ทุกข์จริงๆนะคะเพื่อให้คนที่เราบอกว่า เรารักเขาเนี่ยมีความสุขนะคะอันนี้คือการที่เรา หลงเข้าใจว่าไม่ได้หลงนะคะอาจจะเข้าใจว่าความทุกข์ตรงส่วนนี้จะทำให้ตัวเขามีความสุขและคุณก็มีความสุขนะคะกรณีที่2ก็คือ ความสุขที่จอมปลอมแต่คุณนะคะอาจจะไม่ใช่คุณนะพยกตัวอย่าง เราเองเข้าใจว่ามันคือความสุข นะคะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยคุณกำลังสร้างทุกข์ให้กับตัวเองนะแล้วก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย มันคือความสุขที่แท้จริงหรือว่าความทุกข์ที่แท้จริงเรามองมันไม่ออกมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะเรื่องของความต้องการในทางโลกเนี่ยซึ่งทุกวันนี้มันมีเยอะแยะมากมายทุกคนเนี่ยต่างที่จะ พยายามสรรหาสิ่งดีๆในทางโลกวัตถุสิ่งของ การกินอยู่อาศัยนะคะเงินทอง ให้กับตัวเองอย่างมหาศาลหรือพยายามดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดนะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ จะให้ฐานะของตัวเองดีขึ้นให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของตัวเองนะคะเป็นไปในทิศทางที่ ดีขึ้นและทัดเทียมหรือเหนือกว่าผู้อื่นนะคะเป็นการ พยายามทำในสิ่งที่เราเข้าใจว่ามันคือความสุข ที่เราต้องการอย่างแท้จริงนะคะอาจจะเป็นเงิน เป็นอาหารการกินที่อยู่อาศัยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายนอก เป็นวัตถุปัจจัยต่างๆในทางโลก ที่คุณเข้าใจว่ามันคือความสุขที่แท้จริง การไม่มีสิ่งนี้เราไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ถามว่าจริงไหมนะมันก็เป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่ามนุษย์ใช้เงินนะคะ แต่สำหรับคำว่าเพียงพอหรือไม่นะอันนี้ต้องพิจารณา อันนี้แพรจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะแพรไม่ได้พาดพิงถึงใคร แต่จะพูดให้คุณเองเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่อยากจะชี้แจงหรือว่าแนะนำหรือพูดให้คุณฟังให้แง่คิดเนี่ยเพราะบางคนนะหรือหลายๆคนยังไม่ตื่นรู้ยังไม่ทราบเลยว่า สิ่งที่ตัวเองทำอยู่มันคือความทุกข์หรือว่าความสุขกันแน่นะคะ โดยชายคนแรกนะคะเขามีเงินเก็บอยู่แค่ 5-6 แสน แล้วกะว่าจะใช้ในชีวิตเนี่ยบั้นปลาย เพราะว่าเขาก็อายุ 70นะจะ 70 แล้วนะคะ คิดว่าตัวเองก็อยู่ไม่นานนะแล้วก็มีรายได้จาก เรื่อยไปนะคะ ซึ่งพอทำได้เล็กๆน้อยๆเขามีความสุขในแบบของเขา ซึ่งเขาไม่ได้เป็นคนที่มีหนี้สิน นะคะ ลูกเต้าก็โตเลี้ยงตัวเองได้เขาก็อยู่2คน ตายายนะเมียเขาก็อาจจะมีเงินเก็บแค่หลักแสนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติ คือกินอยู่ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อนะคะหรูหรานะคะ แล้วก็ไม่ได้มีหนี้มีสิน แต่มีทุกอย่างสมบูรณ์ มีรถมีบ้าน มีลูกเต้าที่ดีนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ส่งเสีย ลูกเต้าไม่ได้ส่งเสีย แล้วตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ให้เงินให้ทองลูกเต้าแล้วนะคะ เขามีความสุขดีกับสิ่งที่เขาเป็น แต่อาจจะไม่ได้ร่ำรวยนะคะ มีเงินมีทองหรูหรากินเที่ยวดื่มนะหรือใช้ชีวิตในเชิงที่ มันเหมือนกับเขาเรียกว่าคนที่ครบสมบูรณ์แบบ perfect ในสายตาของสังคมทั่วไป อาจจะเป็นคนที่สมถะด้วยซ้ำนะคะ วันๆนึงเนี่ยแกก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ งานก็เป็นงานเล็กๆน้อยๆที่ทำได้นะคะ อาจจะกินใช้เงินส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีเงินบำเหน็จบำนาญอะไรของแกประมาณนี้นะ ก็คือ วันๆหนึ่งก็ดูโทรศัพท์ อยู่บ้านทำกับข้าว หาอะไรกิน ช่วยลูกช่วยเต้าทำนู่นทำนี่บ้างนะคะ มีความสุขตามประสาของแกคือ อันนี้คือสุขจริงๆ แกไม่ได้ทุกข์ใจทุกข์ร้อน หรือว่าไม่สบายใจ หรือว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยหาอะไรทำหนักๆ เพื่อที่จะได้มีเงิน เพื่อที่จะได้มีเงินเพิ่มมากขึ้นหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้แกทุกข์ทั้งกายทั้งใจ ทั้งความรู้สึกทั้งความคิด สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของแกเลยนะคะ เรียกได้ว่าคนที่ไม่ได้มีความทุกข์อย่างแท้จริง คนที่มีความสุขนะคะ มีความสุขอย่างแท้จริง แล้วก็ไม่ได้ทุกข์หนัก ทุกข์ใจอะไรเลย ทุกข์กายนะ หรือแม้แต่ความคิดวิตกกังวลในเรื่องที่จะมั่งมีหรือไม่มีใครจะมองยังไงนะคะ อันนี้คือบุคคลที่เรียกได้ว่า ไม่ได้สร้างความทุกข์ ให้ตัวเองนะ ไม่ได้มีความทุกข์ที่จริงแล้วเนี่ยคือ ความสุขนะคะ ในแบบของมนุษย์ทั่วไปเขาไม่ได้มีความทุกข์ แต่เขามีความสุขที่สมบูรณ์แบบ เป็นความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มีทุกข์เลยนะคะ ส่วนผู้หญิงคนที่สองเนี่ย แกเป็นคนที่มีเงินเก็บหลักล้านนะคะ 20 10 ล้าน 20 ล้าน มีบ้านหลายหลัง นะคะ แล้วก็แกเองเนี่ย มีลูกเต้าที่กำลัง ทำงานอยู่ในวัยทำงานนะคะ อาจจะมีการจุนเจือ เพราะว่าลูกเต้าก็อาจจะไม่ได้เก่งมาก แถมยังมีภาระหนี้สินในหลายๆส่วนอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าเธอจะมีเงินนะคะ บ้านเนี่ยมี 5-6 หลัง มีที่ดิน มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์ นะ บ้านหลายหลัง รถหลายคันนะคะ เป็นคุณนาย เป็นคุณหญิง เนี่ยยังไม่หยุดที่จะทำงานนะคะ ทำงานหามรุ่งหามค่ำในชนิดที่ว่า สายตาคนรอบข้างมองมาเนี่ยแทบไม่แชร์นะเป็นคุณนายนะเป็นคุณหญิงคุณนายซึ่งทำงานแต่ละวันเพื่อมุ่งมั่นในเรื่องของการเงินที่มันจะยั่งยืน แล้วก็ยังมีหนี้สิน ถึงแม้ว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เธอก็ยังมีหนี้สินที่ต้องผ่อนชำระอยู่บ้าง นะคะ เหนื่อยมากเลยแต่ละวันเนี่ย ต้องไป ทำนู่นทำนี่นะ มีธุรกิจหลายอย่าง ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยที่จริงก็ไม่ได้ perfect เลย อาจจะล่อแร่นะ บางอย่างก็ไปไม่รอดต้องปิดต้องหยุดนะคะ มีสวน มีที่มีทางหลายที่ มีคนที่จะต้องมาทำงานสวนดูแลบ้าน อะไรวุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่าง ไหนจะต้องเป็นธุระเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลูกเต้าด้วยนะคะ เธอเหนื่อยมากเลยในแต่ละวัน แต่ ในสายตาของเธอเนี่ยเข้าใจเสมอว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่อ่ะ มันคือความสุข ฉันมีความสุขมากๆ ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่าง และทุกวันนี้การที่ยังไม่ได้หยุดได้หย่อนมันเป็นเพราะว่าฉัน พร้อมที่จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ คือขยันขยันมากๆ อยากจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ยั่งยืนตลอดไปนะคะ จนบางทีเนี่ยลืมดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็คิดมากวิตกกังวลเกี่ยวกับหนี้สินเกี่ยวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมีอยู่ค่ะ เธอกังวลแล้วก็คิดมาก เป็นคนที่ เห็นในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินเนี่ยมาก่อนสิ่งอื่นใด เธอมองว่าเธอมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ในมุมมองที่กลับกัน เธอเป็นคนที่มีความทุกข์มากๆ ไม่ได้มีความสุข อย่างแท้จริงเหมือนกับชายคนแรกที่แพรพูดไปนะคะ ตัวเธอเองยังไม่รู้เลยว่าทุกวันเนี่ย สิ่งที่เธอพยายามวิ่งเต้นพยายามทำคิดตัดสินใจ หรือว่าสร้างความลำบากกายลำบากใจ ความเหน็ดเหนื่อยให้กับตัวเองเนี่ย มันเป็นความสุขที่แท้จริงหรือไม่ ไม่ใช่ เป็นความทุกข์ที่ยั่งยืน และทุกข์ไปเรื่อยๆ ถ้าเธอยังไม่รู้จักที่จะปล่อยวางหลายสิ่งหลายอย่าง ในขณะเดียวกันนะ สายตาเธอเองมองว่าเธอเนี่ยมีความสุขในแบบของเธอ ทั้งๆที่วันๆหนึ่งเนี่ยก็แทบที่จะไม่ได้ว่างอะไรทำอะไรให้กับตัวเองมากนักเลย ยังเหนื่อยอยู่เลย ทั้งที่เธอมีทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นถึงเศรษฐีนะ มีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์นะคะ สายตาคนที่ เป็นมนุษย์ทั่วไปภายนอกก็มองเข้ามาว่าเธอเนี่ยสมบูรณ์แบบโถที่จริงแล้วชีวิตเธอนี่มีความสุขมากๆนะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็เหมือนกับการที่เรามองว่า สิ่งที่มันเป็นวัตถุภายนอกมันทำให้คนคนนั้นเนี่ยที่จริงแล้วเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นแต่ที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่เธอคือคนที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทุกวันเนี่ย วิถีชีวิตในแต่ละวันที่เธอกำลังดำเนินอยู่อะ มันคือการสร้างความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ถ้าเธอไม่รู้จักที่จะปล่อยวางและไม่รู้จักหยุด ไม่รู้จักพอ ไม่รู้ว่า วันไหนที่เธอจะได้พัก อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เธอจะต้อง หยุดพัก หรือเป็นวันสุดท้ายที่เธอเข้าใจชีวิตตัวเองว่าที่จริงแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอวิ่งเต้นพยายามเหนื่อยความทุกข์ในเรื่องทางกายทางใจทางความคิดให้กับตัวเองอยู่อะ มันคือความสุขที่แท้จริงนะคะ มันไม่ใช่ มันไม่ได้มีความสุขอยู่ตรงนั้นเลย เพียงแค่ว่า เธอไม่รู้จักพอในสิ่งที่เธอมีนะ แล้วก็ไม่รู้จักหยุด ไขว่คว้าในสิ่งที่ที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นแค่เปลือกนอก เป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็น พยายามจะให้คุณมองว่าบ้านน่ะเราไม่จำเป็นต้องมีหลายหลัง ที่ดิน นะคะ อาจจะมีได้ แล้วก็ถ้ามีเงินมีทองมากแล้ว ควรใส่ใจตัวเองให้เป็นความสุขที่แท้จริง ใส่ใจตัวเองดูแลตัวเอง ไม่ใช่ยังสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง ไม่รู้จักพอยังไม่ได้พักนะคะ ทั้งๆที่มีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ เธอเหมือนว่ากำลังหลอกตัวเองอยู่ว่าเนี่ยแหละคือความสุขที่แท้จริง แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เธอนั่นแหละสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองอยู่เสมอ จะมีวันไหนที่ร่างกายไม่ไหว มีวันไหนที่เธอฉุดคิดว่าสิ่งที่ทำน่ะ มันเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้ตัวเธอเอง วันนั้นน่ะมันอาจจะสายเกินไป เรารู้จักพอในสิ่งที่เรามี เราเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น อย่ายึดติดกับสิ่งที่มันเป็นวัตถุภายนอก นะ ความมั่งมี การมองคน จากภายนอก หรือทัศนคติของคนอื่นที่มองเรา ตราบใดที่เรายังรู้สึกว่าสิ่งนี้มันสำคัญ มันก็จะทำให้ตัวเราเองน่ะสร้างทุกข์ให้ตัวเราเองโดยที่ เราคิดว่ามันเป็นความสุข และที่สำคัญ ความต้องการของมนุษย์เราอะ ถ้าเรารู้จักพอเมื่อไหร่ เราก็จะสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าชีวิตคนเรามันสั้น นะคะสำหรับการบรรยายในวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ